أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في
วันนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ นะ ตออัตสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากที่เราละหมาดเราก็จะกล่าวคำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ นะคำนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักมาก นะแน่นอนแหละเราเป็นมนุษย์นะที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจหัวใจของเราได้ นะ ก็จะทำให้เป็นเหตุ ที่หัวใจของเรานั้น ออกนอก ละหมาด โดยที่ไม่ได้มุ่งมั่น ต่อพระองค์อย่างที่ร่างกายของเรามุ่งมั่นอยู่ แต่นี้วิธีแก้ก็คือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งนั้น โดยการที่เราจะกล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ การที่เราจะเข้าสวรรค์ได้นั้นก็คือจะต้อง ไม่มีบาป บาปของเราจะต้องถูกให้อภัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจึงจะเข้าสวรรค์ได้ ผู้ที่อัลลอฮ์ไม่ให้อภัย ในบาปนั้นเขาจะต้องเข้านรก วะลิยาซุบิลลาห์ เข้าไปอยู่ในนรก นะเพื่อไป ชดใช้ในสิ่งที่เขาทำผิดที่พระองค์ไม่ให้อภัย ฉะนั้นการละหมาดเป็นอิบาดัตหนึ่งที่พระองค์ ให้โอกาสเรา นะได้ขออภัยโทษต่อพระองค์ นะและพระองค์ก็สัญญาว่าพระองค์นั้น ให้อภัยแก่เรา ท่านนบีได้กล่าวว่า ลาตะดคุลูนัลญันนะห์ นะ ท่านทั้งหลายจะ ไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกนบีว่าพวกท่านทั้งหลายนั้น จะไม่ได้เข้าสวรรค์หรอกฮัตตาตุมินู จนกว่าท่านทั้งหลายจะอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นเงื่อนไขแรกของการเข้าสวรรค์ของพระองค์ก็คือเราจะต้องศรัทธาต่อพระองค์ อีมานัน นะเราจะต้องอีมานันต่ออัลลอฮ์ละหมาด ทำไมเราถึงละหมาด ที่เราละหมาดเพราะเราศรัทธาต่อพระองค์ พระองค์คือพระเจ้าของเรา